สวัสดีครับผม บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผม มื้อนี้ก็ได้เดินทางมา บ้าน บ้านพ่อเซียนทุ่งฝนกันเนาะพี่น้องเนาะ ที่มาตามแนวทางลาวพัฒนา งวดวันที่ สาม วันศุกร์ที่สาม ตุลาสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลาวพัฒนาของพ่อเมื่อคืนนี้ ก็เข้า ศูนย์เนาะพี่น้องเพราะว่าศูนย์นี่เฮ็ดจังไดก็มาล้านเปอร์เซ็นต์ก็มาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เลขก็มา แต่ว่าพ่อจับคู่ให้บ่เข้าแต่ว่าเลขวิ่งนี่หลุดยากเด้อพี่น้องเด้อหลุดยาก บัดมือวันจันทร์บักบ่ มือวันจันทร์ก็เข้าบนเข้าล่างเนาะพี่น้องเนาะ บัดมื้อคืนนี่บัดบ่เข้าบัดเข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งเข้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่ง ฟังเสียงกัน พ่อเพิ่น มี เอฟ ซี โทรมาเอา เวลามาหาพ่อพ่อหินัดไปศาลากลางบ้านบ้านนี้พ่อเพิ่นเจ็บขาเพิ่นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยได้มา มาบ้าน พ่อเพิ่นปลูกบักถั่วบักแตงแล้วพี่น้อง ฮอดยามแล้ว ฮอดยามปลูกผักปลูกมีกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หมดฝนนี่ ข้าวเจ้ากระถอกเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเจ้ากระถอกละเดือนพฤศจิกานี่ก็ห้วย ก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเฮา
ขนาดก็มันได้ทั้งพวกวันแดง เมื่อนี้เสียหายสี่คู่
อ่ะพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เลขเล่า ว่ามั่นใจ ว่ามั่นใจศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์แม่นอีหลีเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะพ่อเนาะ
บ่เขาบ่เขาเขาเนี่ย
มักศูนย์มักมักคักมักแน่
เขายากจับปูนเขาเนี่ย
จับคู่นี่
ท่านวิ่งรวดสิคืออยู่
แต่ว่าคันรูดเอานี่
ได้การ
ได้แน่นอนแม่นบ่พ่อมั่นใจคักเนาะเมื่อคืนนี่ก็มั่นใจศูนย์คักศูนย์แน่จังได๋
ได้
จนว่าเน้นให้ศูนย์ศูนย์เนาะ ออกกันศูนย์หกเสย ป้าดพ่อผมบ่เสียดายหยังผมบ่ได้ตามเลขลาว รัฐบาลไทยบ่มันซื้อหน่อยๆเด้ตัวนี้แหม
โอ้ผมคือการ
มึงเด้อ มาออกลาวหมดเลยนี่พ่อให้เลขไทยแหมเบิ่งเนี่ย
เป็นหยังคือบ่ซื้อน้ำมัน
บ่ซื้อนำซื้อแต่เลขไทย ป้าดติโธ่
มามันออกเลขเล่าก็บ่คือว่า
บ่คิดว่ามันสิมาลาวเลยสามตัวตรงเลยเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวจะเสียดายคัก
เสียดายว่าบ่มันซื้อนี่
จัดจัดรัฐบาลไทยแล้ว ลอตเตอรี่ก็มีเงินร้อยเดียวก็ยังไปซื้ออันศูนย์หกเดียวนี่อยู่ในกระเป๋านี่
อืม
มึงดู
บ้านนี้มามาออกมันขึ้นเอาเป็นหยังก็ออกน้ำก้นเจ้าบัดนี้เฒ่าว่าซั่น
โอ้ย ออกน้ำ ออกน้ำก้นนะว่าไปออกโอ้ย
วันนี้ก็ให้คือเก่าล่ะ
กะวิ่งบนล่างเก่าเนาะพ่อเนาะ
วิ่งบนล่างคือเก่า จะตัวเขาเอาเดี๋ยวกล่าว
อืม
สวนเฮงได้กับวันนี้อีก
อืมพ่อยังมั่นใจที่ศูนย์นี่คือเก่า
มันใจอีก
ว่ามันบ่
ขั้นนี้ศูนย์ต้องต่ำหา
มันสิบ่มาศูนย์ห้าก็ตาม
อืม โอ้ ให้ให้ศูนย์บ่พ่อ
ให้ศูนย์วิ่งศูนย์เลย
วิ่งศูนย์กับห้าบ่
ศูนย์ก็หา ตัวนี้มันศูนย์ร่องมันหา
อืมเน้นแม่นศูนย์ปาดเมื่อคืนนี่เนาะ เพราะว่ามันเพราะว่ามันจูบน้ำรัดเลขไทยหลายโพด บ่กล้านำเลยแหมอ๋อ บ่กล้านำเลย จับคู่เลยพ่อ
จับคู่ศูนย์สามศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สาม
ศูนย์สามศูนย์สอง
ศูนย์สาม ศูนย์สองพ่อให้จับคู่นี่
ศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ด
อ๋อ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์หกว่าหัวมันแล้วมันออกแล้ว
อืม ศูนย์เจ็ด ออกแล้วก็มาออกมาได้อีก สี่คู่นี่บ่พ่อ
ให้สี่คู่เลย
อืมเอาเอาหาอันหานี่พ่อว่าจับบ่
ใส่
หานี่
หาวะ ก็
เพราะว่าเพราะว่าวิ่ง
จะจับแต่ศูนย์หานแล้ว
กระจับมันก็มีแต่ศูนย์หาหนึ่ง
แต่ศูนย์หา
ขั้นพี่น้อง มักหา เข้ากับมาใส่หาสามหาสอง แล้วก็หาเจ็ดได้ตัวนี้ แม่นบ่นี่พ่อ
บ่บ่มาบ่ได้
มาบ่ได้บ่
มาบ่ได้
อืม สี่คู่สี่หางมีสามตัวบ่พ่อนี่
มันสามตัวมันว่าอยากปานใดนะ
แต่สองตัวก็ยังยากอยู่แม่นบ่
แต่สองตัวอยาก
อืมเอา
เอาสามศูนย์ห้ารวด
เออเว้าตามตรงสิล่ะเพราะว่าแต่ว่าเลขวิ่งพ่อนั่นแม่นอยู่แต่ว่าจับคู่บ่อยากเข้า เอ้า บ่แม่นเด้ มื้อใดมื้อ มื้อวันจันทร์บ่มันเข้าบนเข้าล่างพุ่นบ่
เข้าบนข้อล่างมันจับ
เมื่อมื้อวันจันทร์เข้าบนเข้าล่างพุ่นเด้คือว่าจับคู่บ่เข้าบ่แม่นเด้อ
<laughs>
มื้อวันจันทร์เข้าบนเข้าล่างพุ่นเด้หั่น มื้อวันจันทร์เข้าอันเจ็ดสองสองเจ็ดกับสี่เจ็ดบ่
สี่เจ็ดกับสองเจ็ด
ก็เออ เออสี่เจ็ดนี่เข้าตรงแต่ว่าสองเจ็ดเข้าตัวกลับ
เข้าตัวกลับสองเจ็ด
เออจำได้อยู่ เลขสามตัวนี่สามศูนย์ห้าติ
สามศูนย์ห้า
สาม ศูนย์ห้าเอาเม็ดเดียวหางเดียวเลย
เอาเม็ดเดียวเลย
เขียนโจโก้ มันจังก็มุกหัวอีก อันนี้เพราะ
ที่มันอยากรูดกับรูดศูนย์ไปเลย
อ๋อขนโลกรูดศูนย์ดิ
รูดศูนย์ไปเลย
อันนี้พ่อมักตัวใดพ่อนี่
เดี๋ยวนี้วะ
ส่วนตัวนี่เลขจับคู่นี่
มักศูนย์ห้า
อืม
มักศูนย์หาตัวเดียวเลย
โอ้ยเสียดาย บ่ได้ตามรัฐบาลบ่ได้ตามเลขเล่านี่มาเลข
ว่าเฮ้ก็เลขไทยกับมัน เลขกลางมาเป่าโพด
โอ้ย อย่าอัน ทุกอาจารย์ทุกสำนัก
เป่าก็เป่าโพดขั้นบ่เป่าถือเข่าซีคักคัก
อ่า ง่ายเงือบเลยโอ้ยเลขมาเป่ามาเบิ่น ก็ เพราะว่าซื้อเลขบ่ใครมักเป่ามักเบิ่นบ่ซื้อจักเที่ยเลขเป่า รัฐบาลไทยเด้นี่ อ่ะพี่น้องเบิ่งเอาบัดนี้ เลขบ่หลายคู่เลขหน่อยคู่หน่อยหางเด้อพี่น้องเด้อ
เลขสี่กู
เลขสี่คู่หนึ่งผู้ทุนหน่อยก็จัดได้พี่น้องเฮา
กูต้นหน่อยฟาดศูนย์หาไปเลย
โอ้พ่อมั่นใจปานนั้นบ่
ศูนย์ห้า
อ๋อแม่ก็ยังว่าศูนย์หาอยู่ บนล่างให้ศูนย์กับห้าพ่อเพิ่นเน้นที่ศูนย์ ศูนย์สามศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเลขสามตัวนี่ก็คือสามศูนย์ห้า พ่อเพิ่นว่านี่ผู้ทุนหน่อยคือจัดศูนย์ห้าห้าศูนย์ไปเลย เพราะว่าคันว่าจับคู่บ่แม่นก็บ่แม่นนี่วันจันทร์ก็เข้าบนเข้าล่างผมยังสิว่าบ่แม่นอยู่บ่
<coughs> มันผ่านมันหันแล้ว
โอ้มันก็แม่นก็มีเข้ามีหลุดเนาะแต่ว่าเลขวิ่งบ่หลุดนี่ก็ว่ามันคักอยู่นั่นแหล้ว
เลขวิ่งมาหลุด
อ่าเลขวิ่งบ่หลุดนี่ก็ว่ามันคักมันจังอยู่นั่นแหล้ว อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอาอันนี้คือลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ วันศุกร์ที่สามตุลา พี่น้อง พ่อไปฉีดยาแล้วบ่พ่อ
บ่บ่ได้
เอาเฮ็ดจังได
มันที่แล้วเอายา แก้เสียบใส่เลย
โอ้มันบวมคักโพดพ่อ
มันบวมก็สิบวมมันเพียงสี่เมื่อวานนี่ บักนี่บ่อยู่
อืม
ให้แม่เอางัวเข้าไปในสวนหั่น ปัดขวาน้ำบักจับบ่ถึงย่านขวาน้ำบักจับบ่ถึงก็เลยขี่รถไปน้ำแม่
อืม
เลยไป ลงอัน เฮ็ดน้ำบักจับ หญ้าทั้งบัด
โอ้พ่อบ่เปิดขาบวมขาจนย่างบ่ได้พ่อบ่ไปฉีดยาเด้ตัวนี้
หญ้าทั้งป่านนี้ก็เลย
อืม
มา มันก็ย่างอยู่นี่แหละว่ามันบ่บวมจังซี่เด้เมื่อวาน
อืม
มันขึ้นกับตัวนี้ล่ะ ตัวนี้มันเศร้าเลยเด้นี่
โอ้
บาดนี้ เลยย่างซะเด้ ย่างมันเลยบวมแห้งซะเด้มื้อ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอ เอา ธรรมะกจัตตะขัดกระพาได้พี่น้องอ้าวพ่อขอบคุณหลายๆครับผมครับขอบคุณหลายๆครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม